สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับ โอ้เห็นหน้าหมอรวยอีกแล้ว
<laughs>
ฝันกับฝันได้ไปเที่ยวนำกันได้หมอรวยงานนี่
เด้ไม่แต่ไปกับหมอรวยจะไปแห้งเดี๋ยวความเงินน่ะแต่เขา
ฝันว่าได้ไปกับตัวมันก็จิตสำนึกอาจสิแม่น เฮาเคยได้คุยกันนั่นล่ะ
อืมอืม
มันก็เลยเห็นหน้ากันเอาไปเอามาก็เลยเก็บไปฝันว่าได้ไปนำกัน
ครับ
ฝันว่าได้ไปกับตัวไปกับ นายใหญ่นายโตพุ่นเด้
อืม
ไปกับไอ้ พลเอกต่อศักดิ์ กับไอ้พลเอกเชษฐา
อืม
ไปเที่ยวไปกินเลี้ยงนำกันพุ่นเด้ จนได้มาสอบค้นหาประวัติเพิ่น พลเอกเชษฐา ไปกินไปเที่ยวแล้วบัดนี้ ไอ้พลเอกต่อศักดิ์เพิ่นเลยมีธุระไปก่อน ก็เลยเหลือแต่พลเอกเชษฐา กินนำกันกินเลี้ยงนำกันแล้วครับตัว
อืม
วัดกินแล้วแล้วตัวก็เลยว่ามีธุระคือกันตัวก็ไปคือกัน เหลือแต่ ยายลี่กับอัน พลเอกต่อศักดิ์เราไปกินเลี้ยงต่อจะไปกินบ้านผู้ใด
หรือตอนเศรษฐา
เออ เชษฐา
เออ ตาตักกันไปแล้วเนาะ
เออต่อศักดิ์ไปแล้วลืม มาไปกินเลี้ยงกับเพิ่น ได้เฮ็ดหยังตั้งหลายอย่างเรื่องกินเลี้ยง บัดสุดท้ายเพิ่นกลับ ปัจจว่ารับเมียไปไสเด้บัดนี้ แต่ว่าได้ขี่รถกับเมียสองคน ขี่รถคันนี้ล่ะ
ครับ
ขี่ไปประมาณจักโลหนึ่ง แล้วก็เลี้ยวกลับ
อืม
คือจังขี่ล่องรถนี่แหมขี่ไปอีกโลหนึ่งแล้วก็เลี้ยวกลับ ประมาณส่ำเก่าน่ะ สามเที่ยขี่เลี้ยวกลับ นี่ล่ะไอ้ที่ฝัน
อืม
โตคิดว่ามันสิเป็นอิหยัง
มันก็สิว่ากลับบ่ถึงมัน60หรือว่า90นั่นติ
ก็จังเพราะว่ามันคือสิออกดูแต่รถคันนี้ซั่นนี่
อืมครับ
แล้วบัดนี้ไอ้คิดว่าในใจ คิดว่าสิแม่นสิออกเกี่ยวกับ พลเอกต่อศักดิ์
อืม
เพราะว่าเพิ่นรับตำแหน่ง ล่าสุด แล้วก็มีชื่อเสียงใหญ่สุด นี่ละไอ้ที่คิด ประวัติของเพิ่นต้องเกี่ยวกับ เพิ่นเกิดกับอายุ
อืม บ่แม่น
แล้วบัดนี้ มันมาตรงกับเลขเสียงแว่วเข้าหูเนี่ยแว่วมาแล้วมื้อนี้บ่ได้นอนซ้ำมื้อนี้
อืม
เพราะว่าเป็นห่วงลูก
เสียงแว่วว่านั่นบ่
ลูกก็ใหญ่แล้วล่ะเพราะว่าลูกมันก็เล่นดนตรีหยังเนาะมันก็ใหญ่แล้ว แต่ว่าเป็นห่วงว่ามันไปเที่ยวจังไดจึงบ่เห็นมาซั่นนี่อั่น
อืม บ่กลับตามเวลา
ฝนก็ตกกันบ่ล่ะ
ครับ
อีกเวลาเอ๊ะเล่นนางเล่นโทรศัพท์อยู่ นางเล่นไปเล่นมา เสียงคือโทรศัพท์ดัง เบิ่งก็บ่มี ออกมาอยู่บัดนี้เล่นอยู่จนผีจนแจ้งจนลูกมาไปเด้ ลูกเข้าไปนอนอยู่ห้องนั่งเบิ่งโทรศัพท์อยู่ เสียงแว่วเข้าหู เอาเสียงแว่วนำบ่นี่หมอรวย
เอาตัวพอนี่แหละเขาทานนี่แหละทาเชียงแววนี่แหละ
เสียงแว่วเข้าหูบอกว่าฮู้หมดเด้ว่าอีหยังอยู่ไสว่าจั่งซี้แหม
ครับ
ไม่ว่าห้วยสิฮู้ได้จั่งใดคันฮู้คือบ่บอกเรื่องอันลูกอยู่ไสนี่ล่ะ <laughs> ความหมายนี่อยู่ในใจว่า
เออ ครับ
มันนี้ว่าฮู้อยู่ว่าก็เลยไอ้บอกเสียงกระซิบมาอย่าลืมเด้อ370วันนี้
อืม
บอกจั่งซี้เลย
ครับ
370ว่าห่วยมันแม่นบ่น้อเลยคิดว่านะเอ้าคันเลยก็คิดอยู่แล้วว่าเพิ่นเรียกว่าคันแม่นก็สิบ่แม่นอีหยังอยู่ในนี่สิฮู้หมดซุอย่างสิผู้ใดอยู่ไสอันใดอยู่ไสของเสียถามได้บ่นี่เลยคิด <laughs> ได้คิดในใจนะ
คิดในใจเลยว่ะ เออเออ
เพิ่นเลยว่าฮู้โอ้สิบอกของสำคัญว่าจั่งซี้แหม
ครับ
ไอ้บอกนี่บอกไอ้ที่มาบอกอยู่นี่ฮู้จักเบิดเพิ่นว่า
อ่า
สิบอกของสำคัญในเรือนเด้อเลยบอกมาแม่นเบิดอยู่เว้าก็ได้คนบ่ได้นอนเนาะมันเลยได้นั่งฟังโดนพอนั่งฟังโดนก็เลยได้ยินหลายหลายไป
ครับ อืม
นี่ล่ะที่ฮู้ๆอยู่ มีแค่นี้ล่ะหมอรวย
อืม
ฝันที่แน่ๆก็แม่นคิดว่าสิเป็นคันแม่นเลขก็สิอยู่กับพลเอกต่อศักดิ์
เออเออ อัน
เพราะ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ยศต่ำกว่า
บ่แม่นเศรษฐานายกเนาะ
บ่แม่นเชษฐาพลเอกเชษฐาแหม
คนละคน เออฐานอาจารย์โลบ่
เป็นตำรวจคือกัน เออ
อืม
แล้วบัดนี้ไอ้เพิ่นเป็นยศที่ต่ำกว่าอันพลเอกต่อศักดิ์
ครับ
ก็เลยคิดว่าคันแม่นเลขก็สิแม่นอยู่กับผู้เพิ่นเป็นใหญ่เป็นโต
อืม
ฝันเห็นคนใหญ่คนโตนี่ มันสิดีแม่นบ่
ครับ
ก็เลยว่าเพิ่นน่ะเป็นใหญ่เป็นโตต้องสิแม่นบ่วันเกิดก็แม่นไอ้อายุ
อืม
บ่อายุกับพ.ศ.เกิด
อืม
นี่ล่ะความ27
อืม
มันก็มาเข้ากับรถอันนี้
เออ
แล้วบัดนี้อายุของเพิ่นได้60
อืม
แล้วก็ไอ้พ.ศ.เกิดของเพิ่น07
อืมเข้ากันเบิด
เข้ากันเบิดเลย
อืม
ยกเว้นไอ้แค่ตัวข้างหน้านี่ตัวเดียว
ครับ เดี๋ยวผมสิขอ กลับเลขกระซิบก่อนเนาะพ่อเนาะ
เอาเลยครับ
กลับเลขกระซิบก่อนเนาะ กลับกระซิบก่อนจัง บ่พลาดเนาะ
พอดีละเดี๋ยวนี้เขียนไว้อยู่ก็มีอยู่ แม่นหรือบ่แม่น ตัวหลัง
เอานะครับก็สิสรุปว่าพอลี่มีเสียงกระซิบเด้อนะครับในวันนี้ที่พอลี่มั่นใจนะครับก็คือ370นะครับเป็น370เด้อนะครับเสียงกระซิบที่รอคอยกันนะครับพอลี่บ่ได้นอนนะครับนั่งฟังนะครับได้ยินชัดเจนเลยเนาะพ่อเนาะ
ชัดเจนเลย
งวดนี้
ซ้ำได้คุยกัน
370นะครับเอาเลยก็ตัด37 70 30แต่ว่าตัวมักอีหลีมัก70เนาะพ่อ
แม่นมัก70
มัก70เด้อนะมัวเลยวงไห้นะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับพลเอกต่อศักดิ์นะครับนี่พอลี่เพิ่นจดไว้เพิ่นหาข้อมูลมานะครับพี่น้อง FC มักกะลองเบิ่งเด้อนะครับ ที่ตรงกันคือพ.ศ.เกิดเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
2507เนาะ
แม่น
อายุก็60ปีเด้อพี่น้องนะครับ เกิด29ตุลา2513นะครับอายุ54 ปี
29 หรือ27
29พอเขาเขียนไว้ครับผมนะครับอันนี้เป็นข้อมูลพอลี่หาไว้เด้อพี่น้องนะครับ
29ที่อ๋อ
ลองเบิ่งนะครับว่า แม่นบ่นะครับลองเช็คเบิ่งนะครับเพื่อความ มั่นใจนะครับนี่เป็นความฝันของพอลี่ที่มันฝันเนาะพอเนาะเสียงกระซิบเลยเนาะ
เสียงกระซิบเลยโดยที่
อันนี้ยินชัดเจนเลยเนาะพอเนาะ
บ่ได้ฝัน
ครับ พอลี่มัก70เด้อพี่น้องในงวดนี้นะครับเป็นเลขเสียงกระซิบ พี่น้องก็รอเสียงกระซิบนี่แหละพ่อนะครับ ที่แต่พ่อก็มักกระซิบว่ามักเสียงกระซิบ
มักเสียงกระซิบ
ครับมันก็อยู่ในรถอยู่เด้
อย่าลืมมาเสียงกระซิบนี่เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่ห้าเนี่ยออกมาติดๆๆกันเลย4
เจ้า
3งวด4งวด4งวดกับงวดบางหนึ่ง
ร่วมกันไป4งวดนะครับ
เป็น4งวดอันนี้เป็นงวดที่ห้า
เขาตัดให้ตัดใน3ตัวก็ได้60ได้60เนาะ06เนาะ
แม่นขณะตัดภายใน3ตัว
นะครับ ครับมันเลยก็ลงให้เด้อพี่น้องนะครับสำหรับพอลี่นะครับงวด60ก็ถือว่าเขาตรงๆเขาครับตรงกับงูมุนได้สั่ง
แม่น
หมอเลยก็ลงคลิปแรกเลยตัวแดงกี่ครึ่ง60
อ๋อ ก็ที่ว่า60นั่นลูกมันมุดไปเอาขี้ตมคืนบ่เห็นจนเห็นหัวมันจมลงก็เลยคิดว่าสร้างนี่มันกลม
เออ
ผู้บ่าวมันเป็น 6ก็ตีไว้อยู่60เจ้าของแฮ่งบ่นั่นแฮ่งบ่ใส่ใจปานนั้น
ครับ แม่นแม่นแม่น บ่ใส่ใจเนาะพ่อเนาะ
มาใส่ใจอันคาบงูสีทองนี่ซื่อ
มันก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันหลายฝันเฮาบ่ได้จดข้อมูลไว้นะครับ
แม่นแม่น
มันเฮ็ดให้เฮาหลงลืม
แม่น
ตัวใดน่าสนใจสุดเฮาอาจจะบ่ได้อะไรเนาะ
นี่ล่ะจะได้เขียนไว้
พอเรียกเลยเฮ็ดไว้เนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะ
ได้เฮ็ดไว้
การพลาดเด้อนะครับ ก็ถือว่าพอลี่ได้เสียงกระซิบมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ได้มาแล้วครับ
มั่นใจจะไปหา ซื้อสลากกินแบ่งเนาะพ่อบัดนี้
มั่นใจซื้อเลยซื้อหาซื้อสลากกินแบ่ง
ครับ ซื้อสลากกินแบ่งไว้เด้อพี่น้องนะครับ หาซอยกันนะครับหามักนำพอลี่ก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เด้อนะครับเป็นความฝัน นะครับฝันดีฝันเสียงกระซิบ เป็นครั้งที่5นะครับ
ครั้งที่ห้า
4งวดนี่เขาว่าเบิดแล้ว
เขามาเมื่อต่อกันเลย
นี่เป็นเสียงกระซิบชัดเจนเด้อพี่น้องนะครับ370นะครับตัด37 70 30โอ้ขออนุญาตวงกัน <laughs> สิว่าวงน้ำแดงก็ลืมน้ำนั่นไง เอาหมอรวยวงน้ำแดงมันจะเข้าได้เลย นะครับวันนี้วงไห่แดงจึ้งคืงพี่น้องเอ้ย นะครับหมอรวยวงตัวใดตัวนี้จะมีโชคนะครับ ก็ถือว่างวดแนวทางพอลี่ชัดเจนนะครับงวดนี้ ฟังเสียงกระซิบเหมือนคนรู้สึกว่าตอบโต้กันเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นะครับ
คือจั่งได้คุยกันเลย
รู้เบิดเห็นเบิด เพิ่นบอกเลย
ฮู้เบิดเห็นเบิด เพิ่นว่าแนวสำคัญ เพิ่นเลยบอก แนวสำคัญอยู่ในบ้านพร้อม
มีหยังเขาฮู้เลย
เออ
แม่นความเพิ่นว่าบ่
แม่นเบิด
เอานะครับ งวดนี้เป็นเสียงกระซิบครั้งที่ 5 เด้อพี่น้อง ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ถือว่าพ่อรีปล่อยด่วนๆ ปล่อยก่อนเลยนะครับ 370 เด้อนะครับ ขอบคุณพ่อรีหลายที่แบ่งปันแนวทางดีให้พี่น้องเอฟซีคือเก่านะครับ เดี๋ยวหมอรวยก็สิตามให้เรื่อยๆนะครับ พ่อรีนะครับ แนวทางพ่อรีเพิ่นก็ฝันดีซุมื้อเนาะพ่อเนาะ
ฝันดีซุมื้อปานนั้น คนหนุ่ม
เออ
ปานคนหนุ่มนี่จำได้พร้อม
บางที่เอฟซีเพิ่นก็ไปซื้อฮานอยเนี่ยก็มี
เออ
ไปเที่ยวฝั่งลาวเนี่ยก็มี ก็คนก็ว่าถืกนำอยู่นะครับ นะครับ ก็ถือว่าพ่อรีนี่ให้โชคตลอด ถึงจะบ่แม่นรัฐบาลไทย 100 เปอร์เซ็นต์ ก็มีฮอดไปเพื่อนบ้าน
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มั่นใจเพื่อนบ้าน เออ มันมั่นใจรัฐบาลไทยเนาะพ่อเนาะ
รัฐบาลไทย
ตัว 370 เฮาเนี่ย เอารัฐบาลไทยหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องนะครับ นี่แห้งปังลำๆ เรื่อยๆ สุขุสุขคน สวัสดีครับ